Hi Hi ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Zenless Zone Zero กับ Ploytomo เช่นเคย และวันนี้ Ploytomo ก็จะมาเล่น quest ย่อยตามที่สัญญากันเอาไว้ตั้งแต่คลิปก่อนนู่นๆของเกม Zenless Zone Zero ใน quest ย่อยด้วยนะคะ เอาละเราก็จะนั่ง map กันไม่สิ ต้องมาเปิดเอทคอก่อน ค้างอยู่ โอเค มาก็ มาเล่นด่านสำรวจต่อ ไม่มีความสัมพันธ์ทางสายเลือด แต่ก็เป็นครอบครัวได้ ก็ช่วยตามหาลิสลูกสาวของเจ้าหน้าที่ความมั่นคง เขาว่าหลังจากเกิดเหตุภัยพิบัติโฮโลเจ้าหน้าที่ความมั่นคงก็ไม่สามารถติดต่อลิสลูกสาวของเขาได้อีกเลย เจ้าหน้าที่ความมั่นคงที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างเคร่งครัด ไม่สามารถเข้าไปในค้นหาในฮอลโลได้ พวกเรากับสัตว์ประหลาดจอมอู้จึงมีความเห็นตรงกันและตัดสินใจว่าจะแอบช่วยเจ้าหน้าที่ความมั่นคง คนนี้และที่ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเป็นอย่างดี อย่างลับๆ เอาละเรามาเริ่ม quest กันเลยนะคะ โอ้ ไป เกิด map ไปที่ HDD ในร้านวิดีโอใน Sixth Street ของเรานะคะ มาถึงกันแล้วนะรวดเร็วทันใจ ชอบ อันนี้จะเป็นแบบมาคำขอสำรวจ ไม่มีธาตุระดับ 42 เอาละเริ่มได้ และตี้เดิมของเราคือตีสายฟ้า จงเจริญ เอาละ พร้อมไป เหียว โอ้ แฟรี่มาบอกว่าเป้าหมายของภารกิจครั้งนี้ช่วยเจ้าหน้าที่ความมั่นคงตามหาลิสลูกสาวที่ติดอยู่ของเขา แต่ก่อนสำรวจจัดการเอนเทอร์คอร์ที่อยู่ตรงหน้าก่อนดีกว่า เข้าการต่อสู้เลย โอ้ ไฟฟ้าลัดวงจรอย่างยิ่ง เอาละ เจ๊มาแล้วจ้า เดี๋ยวแม่จะบึ้มให้หมดเอง ไว้ใจได้เลยจ้า แถวๆนี้คุ้นๆนะเนี่ย แต่ ยิงเลยดีกว่าโอ้ไม่โดน ค้างไป อ่ะไปทางไหนเอ่ย ไปแล้ว ขึ้นลิฟต์ไปแล้วนะตอนนี้ เอาละ ไปต่อโอ้ทางนี้สินะ ชาร์จโอ้ บ้ายิงเดียวไป โอ้สายไฟมาแล้ว
Here we go.
โอ้ยโอ้ยโดนยิง ไปไปไป ไป ย่า
Catch. Don't drop it.
Turn over a new leaf.
โอ้โอเอ๊ะ อ๋อทางนั้นเหรอ เออโอ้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 แรงแรง ขอบคุณที่จัดการเอนเทเรียลพลเมืองคนใหม่ของเอลโด ฉันเป็นคนขับรถเคลื่อนอัตโนมัติในสังกัดกองรักษาความมั่นคงมีอะไรให้ฉันช่วยหรือเปล่า ฉันก็ต้องตามหาเด็กหญิงที่ชื่อลิส แม่มักจะเรียกฉันว่าลิสแต่ชื่อทางวิทยาศาสตร์ก็คือ HA13451 ตอนแรกฉันกำลังเดินบนถนนแต่กลับถูกดูดในฮอลโล แม้ว่าแม่กำลังตามหาฉัน แต่พอฉันมาถึงฮอลโลก็ถูกบังคับให้เข้าสู่บทการทำงาน จากการตั้งค่าเกมถ้าฉันไม่รวบรวมเดนนี่ จากในนี้ให้หมดก็จะไม่สามารถออกไปได้ ต้องเก็บรวบรวมรวบรวมทีละชิ้น ทีละชิ้น ทีละชิ้น เจ้านาย ระบบตรรกะของอุปกรณ์อัจฉริยะนี้เกิดข้อผิดพลาดอย่างรุนแรง ฉันได้ทำการล็อกโปรแกรมระยะไกลแล้วล่ะ ข้อสันนิษฐานการบังคับพา HA13451 ออกจากฮอลโลอาจจะทำให้ระบบของตรรกะของมันเสียหายได้ แผนการแก้ไขช่วยเหลืออุปกรณ์อัจฉริยะเป้าหมายโดยการเก็บรวบรวมแดนนี่ ข้อสันนิษฐาน HA13451 สูญเสียความสามารถในการเคลื่อนไหวอัตโนมัติ แผนการแก้ไขจำลองโมเดล แดดอีฝากดูแลระบบตรรกะของอุปกรณ์เป้าหมาย ทำตามที่เธอบอกแล้วกัน เป้าหมายตามหาลูกสาวเจ้าหน้าที่ความมั่นคงสำเร็จ อัปเดตช่วย HA13451 รวบรวมแดนนี่ เอาละ พร้อมและ ตรวจสอบชีพจรของเจ้านายคงที่ประเมินว่ายังมีชีวิตรอด แต่ว่าสถานที่นี้ถูกสิ่งกีดขวางแบ่งออกเป็นสองส่วน พวกเรากับลิสจะแยกกันไปสำรวจในพื้นที่สองแห่งนี้ จากข้อมูลที่สำรวจมาลิสมีฟังก์ชันในการจำลองการเคลื่อนไหวของพวกเราอยู่สมบูรณ์แบบ เริ่มสำรวจบันทึกเส้นทางการเคลื่อนไหวได้เลย เอาละบันทึกสำเร็จกำลังซิงก์กับลิส รวบรวมข้อมูล1ชุด11มาถึงจุดหมายได้สำเร็จควรเข้าไปในสำรวจอัตโนมัติ ในจุดถัดไปได้หรือเปล่า เจ้านาย ถ้าคุณยังไม่อยากไปจากชั้นนี้สามารถลองใหม่อีกครั้งได้นะ เดินหน้าต่อไป เริ่มสำรวจเส้นทาง โอ้เก็บแดนนี่ไม่ครบแฮะ เริ่มพื้นที่นี้อีกครั้งหนึ่งพอดีเก็บแดนนี่ไม่ครบอ่ะฮะ มาเอาใหม่ เวอ เขาบอกให้เก็บแดนนี่ให้ครบใช่ไหมล่ะ เอาละ หนึ่งสองสามไปและสี่ไป ไปทางนี้แล้วก็ไปทางนี้ แล้วก็ไปทางนี้แล้วก็ไปทางนี้ โอเค ครบ 100% สำรวจชั้นนี้เสร็จแล้วยืนยันว่าจะไปต่อหรือไม่เดินหน้าต่อไป โอโยโย มา ไหนดูซิ โอเค ได้ทางละหนึ่งสองสามสี่ห้าหก พร้อม โอ้ต่อสู้ ดูเหมือนคลิปนี้น่าจะจบ เร็วนะเนี่ย มาไหมเจ๊มาแล้วจ้า
Stand still.
จบได้อย่างสวยงามไปต่อ ทางนี้สินะ
Watch out! Surprise attack!
ว้าวโคตรมัน
Reporting in.
โอเค
No use resisting.
You rang? Yeah? Max potential energy.
เรียบร้อย เอาละ เก็บของครบเรียบร้อย เลเวล 44 เจ๊ถูกใจสิ่งนี้ใช่เลย มีกล่องที่ยังไม่เก็บด้วยเหรอ โอเค ถือว่าผ่านด่านแล้ว พาลิสกลับไปที่ประตูร้านวิดีโอ ไป แต่ได้ ทางนี้สินะ โอ้ เจ้าหน้าที่ความมั่นคงที่วิตกกังวล ลิส ลิส ลูกรักของฉัน แม่เชิญการวิจัยของหนูคือ HA13451 ขอบคุณมากเลยที่คุณเจอลิสของฉันที่ไหนกัน เธอติดอยู่ในท่อระบายน้ำหน้าร้านสะดวกซื้อน่ะ ตรวจพบความผิดพลาดแก้ไขตำแหน่งของฉันพบคือ คุ้มเครือ ขยายเสียงของเธอ นำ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  ไม่นึกว่าลิสของคุณจะไม่ใช่มนุษย์ คุณพูดว่าลิสของฉันเป็นไรนะ ถ้าไม่มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดก็ไม่ใช่ครอบครัวงั้นเหรอ ลิสกำลังสองของ1123ดอกจัน345ดอกจัน786คือเท่าไหร่ ก่อนอื่นแม่ ชื่อในการวิจัยของหนูคือ HA13451 ถัดมาแม่หนึ่ง เท่าไหร่เนี่ย 1,000,000,000 50,715,544,841 ลูกคนที่ให้กำเนิดสามารถทำได้ไหมล่ะ ใจเย็นก่อน ตัวฉันเองก็ทำไม่ได้นะฟู่ขอโทษ ฉันอารมณ์อ่อนไหวทันทีที่พูดถึงเรื่องของลิสน่ะ นี่เป็นรถขับเคลื่อนอัตโนมัติที่ใช้จำลองการสำรวจโฮโลของกองรักษาความมั่นคงตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนทดสอบการใช้งาน งานของฉันคือรวบรวมข้อมูลของลิสและดูแลความปลอดภัยของลิส กว่าจะรู้ตัวลิสก็กลายเป็นครอบครัวของฉันไปซะแล้ว เพียงแต่บางครั้งลิสก็จะเกิด บั๊กล็อกอินโปรแกรมการทำงานกลายเป็นรถฉลาดบ้างานส่งผลต่อความเสียสมดุล เมื่อไหร่ฝ่ายเทคนิคจะแก้เสร็จนะ ขอโทษที่เผลอพูดเรื่องของลิสมากเกินไปซะได้ ขอบคุณสำหรับเรื่องวันนี้ฉันจินตนาการถึงชีวิตที่มีลิสออกไปได้เลย คิว อ่าฮะ พาตัวลูกของเขามาแล้ว ลูกของเจ้าหน้าที่ความมั่นคงเป็นรถขับเคลื่อนอัตโนมัติคันหนึ่งเหรอ ช่างน่ายินดีจริงๆ ไม่คิดเลยว่าเรื่องนี้จะน่าประทับใจบ้างเหรอ พ่อบุญคำไซบอร์กที่ช่วยลูกสาวเป็นเครื่องจักรเอาไว้ แต่ก่อนอื่นฉันต้องขอโทษด้วยนะ ฉันยังคืนเด็กอีให้คุณไม่ได้ อะไรอ่ะ
Why won't you keep your word, Proxy? Give me back my daddy!
ไหน proxy อยากกูเชื่อถือไว้ได้ขนาดนี้ รีบคืนแดดอีของฉันมาเดี๋ยวนี้เลย โอ้ แดดอีของคุณหายากเกินไป แดดอีของคุณอยู่ในระดับเริ่มที่มีความคิดเป็นของตัวเองซึ่งถือว่าหายากมาก ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าคุณสามารถพัฒนาขึ้นมาได้ด้วยตัวคนเดียว แล้วเรื่องมันเกี่ยวข้องกับการร่วมมือในการทำของของพวกเราด้วยเหรอ ฉันแค่ระวังตัว ถ้าฉันเดาไม่ผิด ฉันน่าจะมีความสัมพันธ์กับเจโร่กรุ๊ปในระดับหนึ่ง ฉันไม่อยากให้เข้าไปยุ่งกับปัญหา โอ้ไม่ต้องห่วงฉันเป็นคนขอ มาริโคกรุ๊ป ฉันแค่จับพลัดผลูได้รับอัลกอริทึมของ AI ลูกทดลองมา นอกจากนี้ฉันยังนำข้อมูลไปใส่เข้าไปเพื่อ debug แล้วก็ได้แดดอีมา ข้อมูลที่ฉันใช้ไม่เกี่ยวกับ มาเคิลกรุ๊ปเลย มันเป็นบันทึกข้อมูลต่างๆที่พ่อฉันเหลือทิ้งไว้ ถึงฉันจะชอบบ่นว่าพ่อน่ารำคาญแต่จริงแล้วยังคิดถึงพ่อตลอด คิดไม่ถึงว่าจะมีเรื่องแบบนี้ด้วย พ่อเป็นคนอยากรู้อยากเห็นสุดๆ น่าเสียดายที่เขาพิการในตอนมีชีวิตอยู่ก็เลยทำอะไรไม่ได้ ฉันรู้สึกเหมือนเยียวยาความรู้สึกเสียใจผ่านแดดอี ว่าแต่คุณบอกว่าแดดอีเริ่มมีความคิดของตัวเองนี่เรื่องจริงเหรอ นี่คุณยังไม่รู้เลยเหรอ ฉันไม่คิดว่าโมเดลนี้จะสุดยอดขนาดนี้ ฉันไม่คิดเลยว่าพ่อจะกลับมาอยู่เคียงข้างใช้รูปแบบนี้ ใจเย็นๆ ฉันว่าเข้าใจนะคุณตื่นเต้นมากแต่อย่าแพร่งพรายออกไป ยังไงซ้ำก็เป็น AI ไม่ใช่พ่อของคุณจริงหรอนะ ฉันรู้ ฉันรู้ ถึงนั้นฉันก็พอใจมาก ฉันก็แพร่งพรายไปหรอก ฉันจะวางเดอีไว้ตรงทางเข้าโฮโลนะ โอเค ก็จบอย่างเร็วเลยวันนี้สำหรับคลิปการสำรวจในโฮโลโซนตามหาลิสหรือหุ่นยนต์อัตโนมัตินั่นแหละ ของเจ้าหน้าที่ตำรวจบางคงที่วิตกกังวลเนาะนั้นก็อันนี้จบเร็วหน่อยละกัน งั้นก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า จะเป็นอะไรนั้นก็รอติดตามชมได้เลย และสำหรับวันนี้ Ploytomo ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า